สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับงานขยายสระนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวขุด ตรงนี้เสร็จก็จะปล่อยน้ำลงนี่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสูบออกครับผม พอดีฝั่งนี้มันไม่ต้อง พอดีเขาให้ขยายครับเลยมาขุดฝั่งนี้ก่อนมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผม ส่วนฝั่งนู้นกำลัง รอสูบสูบน้ำครับผม นี่ครับ เป็นดินทรายนะครับมันเลย ต้อง slope แรงหน่อยนะครับ นี่ครับ งานเราก็จะประมาณนี้ครับ ไออันนี้เป็นอีกบริษัทหนึ่งเขามาทำไว้นะครับ พอดีเขาเจ้าของ เจ้าของที่เจ้าของสระเขาอยากได้ลึกนะครับ เลยให้เรามาขุดนะครับผม ก็จัดให้ครับผม นี่ครับ เป็นงานชาวบ้านนะครับผมไม่ใช่งานหลวงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆสระนะครับ นี่นะครับ สระเราก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นดินทรายนะครับ เนี่ยมุมเรา เละพังตามเลยครับผม นี่ครับ แมคโครยืนหมิ่นๆไม่ได้นะครับหักมันพังนะครับผม นี่ครับ งานก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นขุดดินไข่ครับ พอดูได้ครับผม นี่ครับ Super X สองร้อยนะครับผม เอส เค สองร้อยของเรา คันนี้ก็จะมีโปรเจกต์ว่าจะใส่มิชลินตรง ฝากระโปรงแบต ฝาข้างนะครับฝาข้างใส่มิชลินฝาข้างห้าตัว แล้วก็ใส่มิชลินฝั่ง ปั๊มห้าตัวนะครับผมแล้วก็ทำโครง ทำบาร์นะครับผม บาร์กัน ทำบาร์กันกระจกกันมิชลินนะครับ เวลาย้ายกิ่งไม้มันจะได้ไม่ ไม่ฟาดตกไม่ฟาดของจะได้ไม่เสียนะครับ คอยดูครับติดตามชมเรื่อยๆครับผม นี่ครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมพอดูได้ไหม แล้วเก็บมุมฝั่งนู้นก็เรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับ เอส เค สองร้อยของเรา ทรายนะครับ พังแล้วนะครับ พังแล้วทรายไหลลงครับ แต่ข้างล่างเป็นดินเหนียวนะครับ เหนียวแข็งมากเลยนะครับ มีน้ำก็ซึมๆจากชั้นทรายครับ อันนี้ตอนย้ายมานะครับ กิ่งไม้ โดนกิ่งไม้นะครับ เลยไม่เป็นทรงเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวล้างเดี๋ยวจัดเรียงใหม่ครับ โอเคครับ ไปตักดินกันครับ หกล้อมาแล้วครับ